สำหรับนะคะใครนะคะที่กำลังรอคอยใครบางคนอยู่นะคะ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามก่อนอันดับแรกนะคะ เพื่อเปิดดวงก่อนนะคะ ทุกคน เรามาดูพลังงานตัวเองก่อนนะคะ ทุกคน คุณเป็นคนขยันทำมาทำงานนะคะ คุณ คุณอยากจะคุณติดอะไรอยู่ คุณติด คุณเป็นคนขยันทำงานนะคะ เป็นคนที่รักษาคำพูดนะคะ คุณ คุณตอนนี้คุณเหมือนคนก้าวข้าม เหมือนคนกำลังยังไม่สามารถก้าวผ่าก้าวผ่านเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างไปได้นะคะ มันติดอยู่นะคะ มันติดอยู่กับคุณนะคะ คุณไม่สามารถก้าวผ่านเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างไปได้นะคะ แต่คุณเป็นคนที่รักษาคำพูดนะคะ คุณรอคอยข่าวดีอยู่นะคะ คุณกำลังรอข่าวรอคอยข่าวดีอยู่นะคะ คุณ รอคอยคำพูดดีๆจากใครบางคนอยู่นะคะ ใช่หรือไม่คะ คุณกำลังรอสิ่งนี้อยู่ใช่หรือไม่คะ จากใครบางคนนะคะ ที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคุณจะรอคอยธุรกิจใหม่ หรือว่าคุณกำลังรอคอยใครบางคนอยู่นะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ พลังงานของคุณคุณเป็นคนขยันทำงาน ตอนนี้คุณไม่สามารถก้าวผ่านบางสิ่งบางอย่างไปได้ มันอาจจะติดอยู่ที่คำพูด หรือว่ามันอาจจะติดที่คำสัญญา หรือว่าคุณเป็นคนรักอาสาคำมั่นสัญญาดีๆมาก คุณกำลังรอคารอคอยข่าวดีอยู่นะคะ ข่าวดีจากคำพูดของใครบางคนนะคะ ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ที่จะกลับมาหาคน หรือว่าที่จะเข้ามาพูดเพื่อจะขอเริ่มต้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ หรือว่าคนเก่าจะกลับมาก็ตามนะคะคุณคะ เรามาดูค่ะพลังงานคนที่คุณรอคอยอยู่เป็นอย่างไรนะคะคุณจะมีปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์แบบไม่คาดฝันเลยนะคะ ปาฏิหาริย์ในการรอคอยของคุณนะคะ จะมีแบบไม่คาดฝันเลยนะคะ และปาฏิหาริย์นั้นนะคะ ก็เป็นจริงดังที่คุณหวังด้วยนะคะ การรอคอยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ คุณรอคอยความรักใช่ไหมคะ ความรักนั้นก็จะสำเร็จนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งความรักก็จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์แบบที่ไม่คาดฝันเลยนะคะ ทุกคนคะเขาจะเดินทางมาหาคุณด้วยความรัก ว้าว แสดงว่าคุณกำลังรอคอยความรักอยู่ใช่ไหมคะ คนกำลังขึ้นไพ่ความรักเลยนะคะ คุณคะ แล้วคุณจะได้เจอเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นจะเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเมื่อก่อนคุณจะทุกข์ทรมานมาสักเพียงเท่าไหร่นะคะ คุณจะกุ้มใจกับการรอคอยครั้งนี้มาขนาดไหนคะนักแล้วนะคะ แต่ว่าต่อไปนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะก้าวผ่านไปด้วยปาฏิหาริย์นะคะ ด้วยปาฏิหาริย์นั้นนะคะ ปาฏิหาริย์นั้นเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรัก การรอคอยความรักนั้นกำลังเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ คุณไม่ต้องกุ้มใจอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณจะคลี่คลายทุกอย่างนะคะ การรอคอยครั้งนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จทำให้คุณนั้นมีความสุขมากๆเลยนะคะ ฉันไพ่นี้ฉันขอฟันธงนะคะว่าคุณรอคอยใครบางคนที่มาเติมความรักให้คุณนะคะ คุณดูสิไพ่นี้ขึ้นแต่ความรักทั้งนั้นเลยนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งความรักนะคะ ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรัก คุณกำลังรอคอยความรักอยู่ ความรักนั้นกำลังเดินทางมาหาคุณอยู่นะคะ คุณคะ แล้วก็สิ่งที่คุณกุ้มใจนะคะ สิ่งที่เมื่อก่อนคุณนั้นคะ ไม่สามารถก้าวข้ามปัญหามาได้ ไม่สามารถก้าวผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ ไม่สามารถก้าวผ่านคำพูดเก่าๆ หรือว่าคุณติดคำพูดใดๆไว้กับใครอยู่นะคะ ต่อไปนี้นะคะ มันจะเป็นข่าวดีนะคะ เปลี่ยนนะคะจากข่าวร้ายนะคะ จากสิ่งที่คุณไม่สามารถข้ามผ่านมาได้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะสามารถข้ามผ่านมันไปได้นะคะ แล้วจะมีนะคะ โอกาสนะคะ ใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ มีผู้ชายใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ หรือว่าคุณคนเก่าของคุณนะคะ กลับมาหาคุณนะคะ มาพูดดีกับคุณนะคะ มาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ถ้าใครอยากได้พลังงานนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดคอมเมนต์รับเอาพลังงานนี้ไปนะคะ และกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะคะ พลังงานนี้ก็จะเป็นของคุณค่ะ